ข้อแปดเพิ่งคุยกันครั้งแรกวันนี้
วันที่ยี่สิบแปด
ตั้งแต่ตั้งมาได้เกือบสองเดือนน่ะ
ค่ะ
ในข้อแปดของ
ค่ะ
เอ่อเอ่อ ไอ เอส เอ
ใช่ของไอ้
พรบความมั่นคงพรบครม
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งคุยกันครั้งแรกวันนี้
ค่ะ
เพราะนั้นมันมันก็ยัง ยังเป็นแต่ว่าแต่ละฝ่ายก็ให้ข้อเสนอไปว่า แล้วแต่ละก็ค่อยมาสรุปกันที
จะเจอกันอีกทีไหมคะเอ่ออาทิตย์หน้าก่อนที่จะไปไปวันที่
เอ่อ ไม่แน่ใจว่าทางสมชเขาจะเจอไหม แต่ก็ดีก็คือมาเจอกันครั้งแรกเพราะเราไม่เคยเจอกันนะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ทุกคนก็เป็นให้ข้อกังวลใจข้อห่วงเรื่อง
อะไรที่อาจารย์ให้ข้อกังวลใจไปคะ
อ๋ออาจารย์
ข้อแปด
คือคือมันต้องมันไม่สามารถทำเรื่อง peace talk ได้เลยทันทีต้องทำ peace dialogue ก่อนเปิดพื้นที่พูดคุยจะมาต้องเชื่อใจมั่นใจกันทุกฝ่าย แล้วมันมันไม่ใช่เขาเขาเขาก็โอเคแล้วไม่ใช่ฝ่ายเดียวมันอาจจะมีหลายฝ่ายก็ได้ อาจจะมีหลายกลุ่มไม่ใช่มีแค่กลุ่มเดียวเพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องคุยกันต่อไป
แสดงว่าที่ยี่สิบแปดนี้เราได้สามารถพูดใช้คำว่า peace dialogue ได้เลย
ก็ peace dialogue peace dialogue มันได้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ peace talk peace talk คือตกลงกันเรื่องนี้ว่าจะทำอะไรกัน มันต้องถึงเวลาจริง
ค่ะ
ก็เขาเขาอยู่ระหว่างปรับ
อาจารย์ ทำทำเรื่องพวกนี้มานานดูแนวทางเป็นยังไงบ้างฮะดูน่าจะเป็นยังไงสุดแล้วสุดท้ายแล้ว
ก็ เอ่อดูแล้วก็ เอาละมันไม่ผิดตัวคนก็แล้วกันอย่างนี้ก่อน
อืมต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนคะ
เพราะตัวคนพวกนี้อาจารย์คุยมาแล้วสามปี ไม่ผิดตัวคนเอาไว้อย่างนี้ก่อน
อืม
แต่ว่า ไม่ใช่กลุ่มเดียว มันมีหลายกลุ่ม
อืมแต่บี
คือ
อาร์ เอ็น นี่ใหญ่สุด
บี เอ็น ที่ใหญ่สุด บี เอ็น คือเป็นกลุ่มที่มีกองกำลังใหญ่ที่สุด
อืม
ทำไมอาจารย์ใช้คำว่าเคยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่เคยเคยมีกองกำลังแสดงว่าตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
เออหมายความไงนะ อ๋อพูโลพูโลก็มีกองกำลังไง แต่ว่าพูโลตอนหลังเขาก็
พลังน้อยกว่า
กำลังน้อยกว่าเขาเขาอย่างที่หาข้อมูลมาเขาบอกเหลือประมาณสักสามสิบคนอะไรเงี้ยพูโลก็ไม่ใช่ไม่มีเลยก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ว่า บี ไอ เอ็น เขาเต็มพื้นที่
ใหญ่ ใหญ่
อืมแล้วแล้ววันนี้ไปชี้แจงที่ที่ประชุมเหมือนกับที่ไปชี้แจงสภาเหมือนอาทิตย์ที่แล้วไหมคะในกรรมาธิการทหารไหมเหมือนกันไหมคะ
เออใช่
ที่ที่
ได้ยิน
เออ
ต้องเอกไปชี้แจง
ชื่อนานแล้วล่ะ
อ๋อที่อาจารย์ไปวันนั้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันคนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
คือนั่นมันอาจารย์บอกว่ากระบวนการสันติภาพมันควรจะเป็นยังไง
ค่ะ
ท่านเลขาพูดกันเกินแล้วค่ะ เป็นทหารแต่ไม่ใช่อยู่ในเครื่องแบบก็คงจะอาจารย์ด้วยละค่ะที่จะไปค่ะ
เหรอ
เป็น
เมื่อกี้เ
เล
ไม่รู้
กินแล้วค่ะ
ขาบอกอ่ะ
เกินแล้วค่ะเป็นทหารแต่ไม่ใช่ทหารนะคะใช่
มีทหารแต่ไม่ใช่ทหาร
เหรอ
แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาเครื่องแบบ
อาจารย์เนี่ยแหละค่ะ
สงสัยไปอาจารย์
ใส่แล้ว
อาจารย์ละค่ะ
อาจารย์ไปด้วยใช่ไหม
สงสัยนุ่งโจงกระเบนไป
อาจารย์จะอา
เปิดเปิดโรมมิ่งเปิดโรมมิ่งไว้นะคะอาจารย์
อาจารย์
ไม่รู้รู้ก็แล้วแต่ครับ
อาจารย์ขอขอขอไปสิบห้าคนที่ไปร่วมคณะด้วยไปแล้ว
เป็นหนึ่งใน
เออ
เป็นหนึ่งในสิบห้า
อ๋อไม่ใช่เขาเขาเขายังไม่เขายังไม่ได้เคาะไง
เขาเป็นคนเลือก
ใช่ไหมขอ
แต่อาจารย์เป็นเป็นเอ่ออยู่ในโครงสร้างนั้นที่นายกก็เซ็นอยู่ในโครงสร้าง
อืม
ค่ะ
แต่คราวที่แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ไป
อืม
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่เขาไปกัน
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยึดติดตรงนั้นหรอกเพราะเราต้องทำอย่างไอ้เรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ไปหรือไม่ไปเราก็ทำของเราอยู่แล้ว
วันที่ยี่สิบแปดไปด้วยไหมคะ
ดู
ก็ยังไม่รู้อีก
ดูแล้วรัฐจริงจังขนาดนี้อาจารย์รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงในท้ายที่สุดแล้วอะ
เอ่อรัฐจริงจังแต่ว่า ฝ่ายการเมืองเอาด้วยไหมอ่ะ ถ้าเผื่อฝ่ายการเมืองทั้งหมดไม่เอาด้วยเนี่ยมันจะไปยากเขาถึงอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าลืมอย่าให้เครดิตกับรัฐบาลเก่าๆก็ด้วยนะเขาทำกันมานานแล้ว
อืม อืม
ไม่งั้นคุณมาเคาะวันนี้ไม่ได้มาจากผลบุญคนเก่าก็ทำเอาไว้
อืม
พลเอกประยุทธ์ก็ทำพี่จิ๋วก็ทำท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ทำเพราะนั้นอย่าทิ้งเขาไม่ได้ต้องให้เครดิตเขาด้วยเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยต้องให้เครดิตเขาด้วย
อืม อืมอืม
นี่อาจารย์ก็สื่ออย่างเงี้ย โอเค
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
อาจารย์ไม่อยาก
พูดเหมือนกันเนี่ย
<laughs>